อ่าสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็นานะทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องสไตล์บ้านนา Channel นะวันนี้ก็จะมากู้มันนะแปลงที่เราเคยใช้รถปลูกเนาะจำนวนเก้าไร่นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ต้องตัดกระดูกกันก่อนเนาะแล้วก็เก็บกระดูกพันมันไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ต้นมันก็สูงใช้ได้นะครับ นี่ครับก็จะพาเดินดูเนาะ นี่ครับ ก็เป็นมันเดือนสี่เนาะ นี่ครับ ก็หัวมันก็มีใหญ่มั่งเล็กมั่งครับเป็นมันเกษตรศาสตร์เนาะ เกษตรศาสตร์แล้วก็มีแขกดำกับห้วยบงปนๆเนาะห้วยบงเป็นห้วยบงร้อยนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมหรือนาๆคนไหนต้องการพันธุ์มันเนาะก็ ฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเวลาเรากู้แล้วก็ได้มาตัดเอาเนาะ ไม่ให้ซื้อหรอกครับให้ฟรีครับ แต่ต้องมาตัดเองเนาะ <laughs> อ่าสำหรับ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมคนไหนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงเนาะก็จะได้มาตัดเอาเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตหัวมันให้ดูกันเนาะว่ามันจะหัวใหญ่ไหมหัวเล็กไหม อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็จะให้ให้ดูกันเนาะตอนนี้ก็ เก็บ กระดูกพันมันก่อนนะครับเพราะว่าเราจะจะต้องใช้ปลูกเนาะ หัวมันก็จะประมาณนี้นะ หัวมัน หัวมันห้วยบงกับ เกษตรศาสตร์นะครับ หัวก็จะประมาณนี้ ใครอยากได้พันธุ์มันก็ กด ซับสไครบ์ ไว้นะครับแล้วก็คอมเมนต์เลย มาตัดเอาเองครับ
ค่ะนี่นะคะเป็นหัวมันนะคะที่วันนี้ที่เราจะกู้เนาะ ก็เป็นแปลงนี้นะคะเก้าไร่นะคะนี่กำลังดึงมันไปนะคะนี่ ก็ พี่กิตกับแม่นะคะกับน้องชายนะคะกำลังดึงอยู่นะคะก็โยนหัวมันไว้เนาะ นี่ก็จะเป็นหัวมันนะคะที่ เราเอามาใส่ไว้นะคะนี่ หัวใหญ่เนาะ อึบ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์มันสามสายพันธุ์นะคะที่นำมาปลูกไว้นะคะในไร่เนาะ ก็จะมีพันธุ์ห้วยบงนะคะแล้วก็แขกดำแล้วก็เกษตรศาสตร์นะคะนี่ อันนี้น่าจะเป็น ห้วยบงเหรอ หรือแขกดำไม่แน่ใจนะคะนี่อันนี้น่าจะแขกดำเนาะ หัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนดูสิ อันนี้ก็จะเป็นหวยบงนะคะ นี่ อันนี้คือหวยบงนี่คือปลูกเอาเปอร์เซ็นต์มันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหักให้ดูเนาะว่าเปอร์เซ็นต์มันดีไหมนะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ หยิกไปเนี่ย หยิกไม่เข้านะคะ ทุกคนดูสิ เนี่ย เวลาเราหยิกเนี่ย หยิกแทบไม่เข้าเลยนะคะ นี่คือเปอร์เซ็นต์ดีนะคะ เนี่ย เนี่ย อันนี้เราเพิ่ง ถอนขึ้นจากดินนะคะ เราก็ต้องตากแดดไว้สักหนึ่งแดดเนาะ พรุ่งนี้ก็ถึงค่อยจะ ขนไปขายนะคะ เนี่ย แล้วเปอร์เซ็นต์อ่ะจะดีมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ย อันนี้คือหวยบงนี่คือปลูกเอาทั้งหัวแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะคะ เนี่ย ดูสิทุกคน อืม อันนี้น่าจะเป็นแขกดำนะคะ เนี่ย นี่เงานี้แขกดำนะคะ อันนี้มันขาดไปเนาะ ขาดไปครึ่งหนึ่งนะคะ เนี่ย นี่คือหัวนะคะ เป็นหวีเลยทุกคนดูสิ อันนี้ก็จะเป็นกองมันนะคะ นี่ ยาวลงไปถึงนู่นเลยค่ะ ไปไกล ไล่มันไกลนะคะ ทางนี้นะคะก็จะปลูกเกษตรศาสตร์ไว้เนาะ นี่ ก็เป็นทั้งเกษตรศาสตร์แล้วก็ แขกดำนะคะ แล้วก็หัวบงอันนี้แขกดำนะคะ ตาใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็เกษตรศาสตร์นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนเนี่ย หัวก็จะประมาณนี้เนาะ หัวเป็นมันเล็กนะคะ หัวก็จะ ไม่ใหญ่เหมือนมันใหญ่เนาะ แต่หัวดกนะคะเนี่ย กองมันสิคะ กองใหญ่นะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคน นี่คืออ่า มันที่เราจะกู้กันนะคะ เดี๋ยวรอดูว่า เราจะกู้ได้กี่รถแล้วก็ได้เงินเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปรอดูกันเลยค่ะ
นี่ครับก็เป็นมันอายุหกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนเนาะ ถ้านับเดือนเกิดมันด้วยก็ อายุเจ็ดเดือนครับ แต่ถ้าไม่นับเดือนเกิดด้วยก็จะประมาณหกเดือนเนาะนี่ก็หัวประมาณนี้เลยครับ หัวใหญ่หัวยาวนะครับดกด้วย นี่
อันนี้แขกดำ
นี่ก็เป็นพันธุ์แขกดำเนาะเราก็ปลูกผสมกันเนาะนี่ก็คือท่อนพันธุ์ที่เราเก็บไว้นะครับแต่เราจะแยกไว้เนาะ แยกพันธุ์ไว้นะครับ ก็กอง
หัวงามมากเลยค่ะทุกคนดู
ได้ครับ
อ้อมต้นเลยเนี่ย ไม่มีช่องว่างนะ
ก็แถวแถวหนึ่งก็ประมาณรถแถวละรถอะครับ ก็ใส่ไปแล้วรถหนึ่งเนาะ นู่นเลยนะครับ
นิดเดียว เกือบเต็มรถ
นี่ก็เป็นพื้นที่ประมาณสองงานเนาะเป็นพื้นที่ที่เราเอาออกไปแล้วนะครับอันนี้ก็ยังไม่ทันเก็บนะครับ